ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ และวันนี้นะคะอยู่กับน้องจูเล็กแล้วค่ะคุณพี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะคุณพี่ และวันนี้นะคะน้องจูเลียก็มีรถมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วค่ะคุณพี่ ซึ่งเป็นคันนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ กับเจ้า Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ G ค่ะคุณพี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณพี่บอกเลยนะคะว่าผ่อนสบายๆนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ คุณพี่คะใครจะสดใครที่สนใจนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวน้องจูเลียจะพาไปชมนะคะ คันนี้คุณพี่ค่ะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้นะคะคุณพี่คะบอกเลยนะคะว่าเหลี่ยมสันตัวรถหน้าคุณพี่คมกริบเลยคุณพี่ไม่เห็นมีรอยบุบรอยลักยิ้มคันนี้นะคะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คุณพี่ยังไม่ได้ปรับสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเลยค่ะคุณพี่ขานี่เลยค่ะคุณพี่ คันนี้นะคะคุณพี่คะราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลยค่ะ คุณพี่คะบอกเลยว่าดูเลยเหลี่ยมสันตัวรถเขาคมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ไฟนะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะคุณพี่แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีมาให้สองจุดเลยด้วยกันนะคะ ตัวกระจังนะคะจะเป็นสีเทานะคะ สีเทาคุณพี่คะแล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้อีกด้วยนะคะ อืม ในส่วนของล้อนะคะ คุณพี่ขาคันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าได้อะล้อแม็กนะคะยางขอบ สิบหก นิ้วเลยทีเดียวนะคะ คุณพี่แล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยนะคะ คุณพี่ขาคันนี้นะคะกระจกคูพับนะคะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้ามจัดนะคะด้ามจัดนะคะ คุณพี่ค่ะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะคุณพี่ต้องขออภัยนิดนึงนะ <laughs> อ่ะเปิดมาด้านในคุณพี่ค่ะบอกเลยว่าคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆคุณพี่สติกเกอร์นะคะเขายังไม่ได้แกะเลยค่ะ คุณพี่ค่ะบอกเลยว่าให้ feel รถใหม่เหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ คุณพี่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะคุณพี่ค่ะนี่ปรับนะคะสามารถปรับได้เลยนะคะ ตามที่ต้องการตามที่ชอบได้เลยค่ะ คุณพี่ค่ะแล้วก็เจ้าคันนี้นะคะคุณพี่ค่ะได้กระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะคุณพี่คะเดี๋ยวพาไปชมด้านในนิดนึงนะคะอ่าภายในของเขาเนี่ยให้พื้นที่มาแบบจัดเต็มแบบนี้นะคะคุณพี่กว้างขวางนะคะนั่งสบายเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะคุณพี่ขาหัวน็อตเสา A ค่ะคุณพี่ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะหัวน็อตเขานะคะคุณพี่ยังอยู่จุดเดิมๆนะคะแล้วก็คมๆอีกด้วยเดี๋ยวน้องจูเลียจะสตาร์ทเครื่องให้พี่ได้ชมนะคะ อ่ะ คุณแจคุณแจ อ่าคุณพี่คะบอกเลยนะว่านี่สตาร์ทเครื่องออกมาแล้วค่ะคุณพี่คะเจ้าคันนี้นะคะคุณพี่คะได้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ G นะคะคันนี้นะคุณพี่คะมาในราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะคุณพี่คะต้องแจ้งก่อนเลยนะว่าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่สนใจต้องรีบจับรีบจองแล้วนะคะพวงมาลัยคุณพี่ได้เป็นแบบ multifunction ค่ะคุณพี่คะนี่เห็นไหมเป็นแบบ multifunction นะคะแล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ control ทุกอย่างผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะคุณพี่ขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะคะบอกเลยว่าพื้นที่เขาเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มแล้วก็ดูสวยหรูมากๆเลยนะคะให้ดูในส่วนของหน้าจอนิดนึงหน้าจอของเขานะคะได้เป็นแบบแอนดรอยสองจอนะคะคุณพี่สองฝั่งนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงกลางคุณพี่คะเขาได้เป็นแบบนี่ดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่คะอ่ะถัดไปนะคุณพี่คะนี่เลยนะคะในส่วนของหน้าจอได้เป็นจอ touch screen ค่ะคุณพี่นี่เลยนะคะคุณพี่คะเขาได้เป็นจอ touch screen แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่คะสามารถที่จะเชื่อมต่อเอ่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้อีกด้วยค่ะรองรับเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของคันนี้นะคะกล้องถอยนะคะคุณพี่เขาก็มีมาให้แบบนี้อีกด้วยบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะคุณพี่คะอ่ะคุณพี่ใครที่มือใหม่นะคะหัดขับนะคุณพี่ก็บอกเลยว่าไม่ต้องเอ่อไม่ต้องอ่าเป็นกังวลไปเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าขับง่ายค่ะคุณพี่มีกล้องถอยมาให้แบบนี้นะจ๊ะอ่ะคุณพี่คะ ในส่วนของแอร์ได้เป็นแบบแอร์ออโต้นะคะแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมินะคะตามที่ต้องการได้อีกด้วยเลยทีเดียวนะคะในส่วนของที่เสียบสายชาร์จคุณพี่คะนี่เลยนะคะเขามีมาให้เป็นสองจุดเลยด้วยกันคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นแบบไม่ต้องใช้หัวจุเนาะเป็นแบบสาย ยู เอส บี ค่ะคุณพี่มาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วหนึ่งจุดแล้วก็แบบนี้อีกหนึ่งจุดแล้วก็คุณพี่คะที่สำคัญ เขามีแท่น wireless charge ให้อีกด้วยนะคะที่วางแก้วค่ะคุณพี่มีมาให้ถึงสองจุดเลยด้วยกันคอนโซลตรงกลางของเขานี่ให้มาแบบสวยหรูเลยทีเดียวนะคะคุณพี่คะแล้วก็ด้านบนมีที่ใส่แว่นตาเก็บแว่นตามาให้แบบนี้เก็บได้ถึงสองอันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ใช่เลยแค่เป็น เลยว่าใส่ให้พื้นที่แบบจัดเป็นแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ
คุณพี่ขึ้นชื่อว่ารถผู้บริหารนะคะเราก็สามารถที่จะปรับเบาะนะคะให้ผู้บริหารเรานั่งได้แบบนี้นั่นเองค่ะคุณพี่บอกเลยว่าสะดวกสบายเวอร์วังอลังการมากๆในส่วนของเพดานด้านบนค่ะคุณพี่เห็นไหมว่าไม่มีรอยเจิมนะคะใดๆทั้งสิ้นนะคุณพี่ค่ะเพดานสะอาดกริบเกรียบเลยนะคะคุณพี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อนะคะคุณพี่คะในส่วนของอ่าห้องบรรจุเออขออภัยค่ะห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ อ่ะไปเลยค่ะคุณพี่อ่ะเปิดออกมาค่ะคุณพี่ขาบอกเลยว่าคันนี้นะคะคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆคุณพี่ดูเลยนะคะว่าภายในของเขาเนี่ยสวยหรูแค่ไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะในส่วนของด้านหลังค่ะคุณพี่คะด้านหลังของเขานะคุณพี่คะนี่เลยเห็นไหมนะคะนี่คุณพี่คะบอกเลยว่าด้านหลังของเขาเนี่ยให้มาแบบสวยงามจัดเต็มแบบนี้เลยทีเดียวนะคะคุณพี่ให้ดูนะคะในส่วนของแอร์หลังเขาก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะคุณพี่แล้วก็มีแท่นที่แท่นที่ชาร์จนะคะมาให้อีกสองจุดรูเสียบ ให้กันนะคะกระเป๋าจิงโจ้คุณพี่มืดเนาะมาให้สองจุดแบบนี้เลยด้วยกันนะคะคุณพี่ค่ะแล้วก็ในส่วนที่วางแขนกับที่วางแก้วนะคะคุณพี่เขาก็มีมาให้แบบนี้อีกด้วยบอกเลยว่าคุ้มเกินจริงเลยคุณพี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อค่ะคุณพี่ในส่วนของห้องบรรจุสัมภาระกันต่อเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะคุณพี่คะพามาดูค่ะในส่วนของห้องบรรจุสัมภาระค่ะคุณพี่คะนี่เลยนะคะคุณพี่ กดออกมาค่ะคุณพี่อ่าเขาจะเด้งออกมาแบบนี้นะคะคุณพี่ห้องบรรจุสัมภาระค่ะคุณพี่กว้างขวางมากๆเลยนะคะในส่วนของห้องบรรจุสัมภาระนะคะคุณพี่คะเขามีในส่วนของอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะเป็นเครื่องมือนะคะแม่แรงมาให้เราครบถ้วนแบบนี้เรียบร้อยค่ะคุณพี่บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุณพี่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะคะกล้องถอยนะคะมีมาให้คุณพี่คะคันนี้นะคะได้เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคุณพี่นี่เลยนะสังเกตได้เลยว่าไฟของเขานะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่าแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นค่ะทะเบียนคุณพี่จะได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะในส่วนของทะเบียนแปดหกศูนย์ห้าค่ะคุณพี่กรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตรงโลโก้เขาก็จะมีตัวสัญลักษณ์ สองจุดศูนย์ จี มาให้เราแบบนี้อีกด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าด้านหลังของเขาเนี่ยดูสปอร์ตเท่มากๆเลยนะคะคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ถึงสองจุดอีกเลยด้วยกันนะคะคุณพี่ขา เดี๋ยวเราพามาดูกันต่อค่ะในส่วนของห้องบรรจุสัมภาระกันต่อกันบ้างเลยค่ะคุณพี่คะเปิดนะคะคุณพี่ ขออนุญาตเปิดนะคะ คุณพี่คะเปิดมานะคะเป็นแบบ โชคมาให้แบบนี้เลยค่ะคุณพี่แค่เราอ่ะพลิกพลิกอ่าตัวเหล็กออกนะคุณพี่เขาก็จะเด้งมาให้เราแบบนี้เลยทีเดียวนะคะคุณพี่เห็นไหมว่ามันสะดวกสบายมากๆนะสำหรับสาวๆที่ขับรถเองคุณพี่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะคันนี้คุณพี่คะบอกเลยนะคะดูได้เลยคุณพี่การทำงานของห้องเครื่องในขณะที่กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะก็ปกติดีทุกอย่างเลยค่ะคุณพี่คะอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูนิดนึงคุณพี่ในส่วนของหัวน็อตค่ะคุณพี่เห็นได้เลยนะว่าหัวน็อตยังคมๆไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นด้านในก็เช่นเคยนะคะเช่นเดิมเลยคุณพี่การันตีได้เลยนะคะว่ารถของเราไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอน สติกเกอร์รอยเหรียญบาทนะคะคุณพี่รูระบายอากาศหรือรอยฟิลเลอร์ใดๆทั้งสิ้นก็ยังเดิมๆจากโรงงานคุณพี่ใครดูรถเป็นมาดูได้เลยนะคะ คันนี้นะคุณพี่มีแผ่นกันความร้อนมาให้แบบนี้อีกด้วยนะที่สำคัญเลยนะในส่วนของหัวน็อตอีกด้านหนึ่งคุณพี่คะให้ดูค่ะคุณพี่หัวน็อตนะคะเห็นไหมยังคมๆซูมให้ดูให้เห็นกันแบบชัดๆเลยว่ายังคมๆไม่มีขยับนะคะคุณพี่คะอ่ะคันนี้คุณพี่ใครที่สนใจกับเจ้า Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ G ค่ะคุณพี่ปี สองพันยี่สิบ นะคะกับราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะคุณพี่เท่านั้นเลยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้คุณพี่ใครที่เงินเดือนนะคะ สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปคุณพี่มาจัดออกคนเดียวไปได้เลยสำหรับเจ้า Camry คันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องจูเลียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ